น้ำตาจระเข้ ลูกผู้ชายหัวใจไม่รักดีครับทุกคน ตอนนี้ เริ่มสิ้นหวังแล้ว นะครับ เริ่มจนปัญญาแล้วฮะจนมุม ไม่รู้จะสู้ทางไหนนะครับทุกคน ตอนนี้เจอกองทัพไทยนั้นลุกคืบไปทีละนิดและก็บุกยึดได้หลายฐาน ทวงคืนอธิปไตยของไทยนั้นหลายพื้นที่นะครับผม ด้วยศักยภาพทางด้านการทหาร ที่เหนือกว่านะครับ ชำนาญกว่า และก็วัยหนุ่มวัยฉกรรจ์กว่านะครับทุกคน อาวุธยุทโธปกรณ์ก็เหนืออย่างเห็นได้ชัดนะครับ วันนี้ อยากหาที่ลงกระซิบกระซิบแต่ว่าไทยไม่ยอมพูดคุยด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยหลั่งน้ำตาเริ่มมีน้ำตาตกแล้วฮะทุกคนทั้งพ่อทั้งลูกนะพ่อเองก็เริ่ม ตุ้มป่องตุ้มป่องนะครับ รู้สึกว่ามีการอ่าอยากให้มีประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซง นะผู้เป็นพ่อ นะครับ ผู้เป็นลูก ก็ขี้ฟ้องนะครับตอนนี้ร้องไห้ งอแงจะไปฟ้องคนนู้นคนนี้ทีนะฮะ ด้วยศักยภาพรู้อยู่แล้วว่าสู้กันไม่ได้ แต่มั่นใจอยากสู้ไม่รู้ว่าฉลาดหรืออะไรไม่รู้นะ นะครับ เพราะความโลภความอยากได้นะครับทุกคน ก็ลองไปดูกองกำลังมันเทียบกันไม่ติดนะครับทุกคนไปดูกองกำลังและงบประมาณนะฮะของ อ่าระหว่างไทยและก็เขมรนะครับทุกคน นี่ครับผม เทียบ กำลังรบไทยกัมพูชานะครับ ก็ ความแข็งแกร่งไทยอยู่อันดับยี่สิบห้าของโลกนะ กัมพูชาก็เก้าสิบห้าของโลก ห่างกันเท่าไหร่ครับทุกคนโอ้โหเกือบสิบเท่านะ ห่างกันเยอะฮะหลายเท่า ส่วน งบทางการทหารของไทยนะ สองแสนล้าน สองแสนล้านบาท งบทางการทหาร ส่วนของกัมพูชานั้นมีแค่สองหมื่นล้านบาทสิบเท่าอะ สิบเท่าเอาอะไรมาเทียบครับ ส่วน กำลังพล ไทยมี สามแสนหกหมื่นแปดพันห้าสิบ นาย ส่วนเขมร มีอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นาย โอ้มีถึงสองแสนเลยเหรอเขมร ผมเห็นตัวเลข รู้สึกว่าแสนกว่าอาจจะดูผิดก็ได้ครับทุกคน และก็ กำลังพลสำรองโอ้โหของไทยนี่มีสองแสนเขมรจูน โอ้เขารวบเลยเนาะกำลังพลสำรองกำลังพลไหนทหาร เขาเลยศูนย์มีศูนย์ฮะ ส่วน อากาศยาน ของไทยรู้ไหมเท่าไหร่ฮะ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ส่วน เขมรยี่สิบห้าลำ โอ้โห กี่เท่าเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเท่า โอ้ห่างกันขนาดนี้เลย ส่วน เฮลิคอปเตอร์ ไทยก็ประมาณสองร้อยหกสิบห้าลำ เขมรก็มีประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด อีกแล้วครับสิบกว่าเท่า เยอะมากๆครับต่างกันเนี่ย ส่วน ยานเกราะนะครับผม ไทยมี หนึ่งพัน อ๋อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ลำ เก้าสิบหก คันใช่ไหมครับทุกคน ส่วนเขมรมีอยู่ สี่พัน กว่า สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ครับทุกคน และก็ปืนใหญ่ ของไทยมี หกร้อยสามสิบเก้า ของเขมรมี สี่ร้อยหกสิบ นะครับผม เรือรบ ของไทยมีที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ลำ เขมร ยี่สิบ ลำ ต่างกันอยากใช้คำว่าฟ้ากับเหวดีกว่า ฟ้าทะลุฟ้าขึ้นไปแล้วก็ก้นบึ้งของเหวอีกนะ ความแตกต่าง แน่นอนอาจจะตอนแรกอาจจะยันได้บ้างนะฮะในเบื้องต้น แต่อีกสักพัก จะเห็นกองกำลังของเขมรนั้นอ่อนแอลงอ่อนแอลง ซึ่งคุณมาเน็ตรู้ดี นะครับ สัมผัสเรื่องนี้เรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนว่าวันหนึ่งก็ต้องแพ้ อย่างราบคาบนะครับ บอกได้เลยว่า เอาปี๊บคลุมหัวก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่แน่ถ้าเกิดแพ้แบบยับเยินเนี่ยอาจจะถูก เนรเทศนะ อาจจะอยู่ไม่ได้ในเขมรนะเพราะว่านำประเทศเข้าสู่สงครามแล้วพบกับความพ่ายแพ้แบบย่อยยับ นะ อาจจะโดนคดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะแพ้แล้วนะครับ ในเมื่อผู้แพ้ ก็ต้องรอฟัง คำสั่งหรือว่าข้อเสนอของผู้ชนะ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขมรทำกับไทยนั้นเจ็บแสบมากๆฮะวันนี้ถ้าไทยเอาให้ราบคาบเอาให้ชนะก็แน่นอนไปถึงจุดนั้น ก็เป็นจุดจบของ ฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนนะของตระกูลนั้นเลยแหละ วันนี้น้ำตาจระเข้ก็เลยพลั่งพลูออกมาร้องไห้ไม่รู้จะพึ่งใคร ก่อนหน้านั้น วิ่งไปหามาเลเซียอ่ะไทยก็เพื่อนบ้านก็ไป เรียกโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐก็ไปพึ่งให้เขาเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลางเนาะ แต่ที่สุดตัวเองก็ไม่ยอมเคารพอะไรเลย นะ ไปตลอนตลอนคนไทยก็ไปตามวันนี้ ไทยบอกไม่เอาแล้วไม่ต้องไปที่ไหนก็ช่างที่สุดแล้วคุณก็อยากได้ดินแดนไทยนี่แหละ ไปตรงไหนคุณก็ไม่ทำไม่ปฏิบัติอยู่แล้วนะ คุณก็อยากได้ดินแดนเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็อ่ะ มาตัดสินกันตรงนี้เลย ก็เลยเจอแบบนี้ไง เจอของจริงอย่างเงี้ย นะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยตอนแรกเราเห็นแต่ทหารนะร้องไห้อยากกลับบ้านนะฮะ พากันร้องไห้กลัวพอได้ยินเสียง เอฟ สิบหก คำรามโอ้โห อกสั่นขวัญผวานะครับนั่งกอดเข่า พอวันเนี้ย มันสะท้อนเลยแหละภาพเหล่านี้มันก็เห็นใช่ไหมล่ะออกสู่โซเชียลต่อให้คุณสั่งเขาแค่ไหนก็แล้วแต่ความกลัวของคนเรา ความต่างอ่ะ มันมันวัดได้อยู่แล้วยังไม่พอมันสัมผัสได้อีกต่างหากนะเรื่องพลัง นะครับเรื่องความแข็งแกร่งของกองทัพ เราเห็นจากหน่วยหน่วยทัพของไทยกับของเขมรแตกต่างกันมากในในเรื่องของในหน้างานนะผมว่า ใน ฐานของไทยเนี่ยเราจะเห็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่จะเห็นการหยอกล้อให้กำลังใจกัน พอตัดมาฝั่งเขมรนี่เราจะเห็นนั่ง คือทำหน้าทำตาแบบคนมันกลัวทุกคนเนาะคนมันรู้ชะตากรรมตัวเอง ภาพเหล่านี้ก็เลยสะท้อนออกไปถึง ทั้ง สมเด็จพ่อสมเด็จลูก คราวนี้ก็รู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว ว่าไม่ได้แล้ว อันตรายแล้วยังไงก็ หนักหนาสาหัส แพ้แน่นอน พยายามสะกิดไทยอยากหาทางลงแต่ไทยบอกไม่ไม่ฟัง นะครับ ถึงใคร ยังไง ไทยก็ไม่ฟังเพราะอะไร ฟังมาจนเหนื่อยแล้ว นะครับ จนกว่านู่นแหละ ก็ไทยเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณว่าให้กองกำลังของเขมรนั้น สิ้นสภาพ คือไม่มีเรี่ยวแรงมาต่อสู้อะตรงนั้นน่ะ ไทยจะได้พูดคุยได้จัดแจงอะไรให้นะครับมันจะได้เข้าที่เข้าทาง นะฮะ ตอนเนี้ย ทั้งสื่อและก็ทั้งอ่า เขาเรียกอะไรมือที่ทรงที่สามประเทศมหาอำนาจต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้เขาไม่เข้าข้างเขมรนะเขาหันมามองไทยว่าเฮ้ย จริงๆแล้วที่ที่ผ่านมาไทยโดนกระทำมาโดยตลอด วันนี้เขาก็เลยต้องปล่อยให้ไทยจัดการเองเคลียร์กันเอง นะร้องไห้ไปเถอะฟูมฟายไปเถอะไม่มีใครมาช่วยแล้ว ช่วยแล้วก็ไปมาแว้งกัดไทยอยู่นั่น นะคนที่เขามาช่วยก็เสียหน้า นะครับ คือรับรองให้แต่สุดท้ายเขมรไม่ทำ มันจะไปศักดิ์สิทธิ์อะไรล่ะ คนที่มาก็เสียไปอย่าว่าแต่คนที่ คุยด้วยเลย นะครับวันนี้ก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับผมบาปกรรม ตามทัน ในวันนี้แหละครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้มันจะฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม